หกคู่ประจำหน้าจอวันนี้นะผมจัดมาฝากอีกเช่นเคยนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกเมื่อวานโอ้โหนะครับผมเละตุ้มเป๊ะเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับอาร์เซนอลเมื่อวานก็ได้ยิงกันไปนะครับผมแรกก็สำหรับทางของเชลซีเมื่อวานก็โดนนาทีบาปโอ้โหนะครับผมก็จบไปที่สองประตูสองข้ามกำแพงไม่ไหวก็ถือว่าเละกันไปนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับด้านช่องของเราผิดหวังนะผมแต่ว่าในของเราก็ยังพอได้สดชื่นอยู่นั่นเองนะครับผมไม่ว่าเป็นตัวเล่นสองตัวนะครับผมชุดการสาม สองชุดเมื่อวานก็นะครับผมสุดจัดประหลัดบอกเลยเลยกันนะครับก็ยินดีด้วยกันสำหรับคนที่อยู่ในครอบครัวของเรานะฮะและก็ใครสนใจต้องอยากจะเข้าไปสัมผัสในครอบครัวของเราเนี่ยก็สามารถปัดขวาไปตรงทางเข้าหน้าโปรไฟล์อ่านรายละเอียดที่หนึ่งแล้วและก็จิ้มเข้ามารับกันความสดชื่นนอนสำหรับในครอบครัวของเรานะฮะก็ได้เลยนะครับผมวันนี้ก่อนที่ไปชมกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กดขอหน้าจอหรือว่าฝากคอมเมนต์เข้ามาหน่อยละกันนะผมว่าสดชื่นหรือเปล่าสำหรับผลงานเมื่อวานเนาะส่วนคู่แรกวันนี้นะผมขยับไปดูสำหรับพรีเมียร์ลีกกันหน่อยละกันสำหรับเบิร์นลี่นะครับผมวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับสำหรับเกมคู่นี้โอ้โหบอกเลยว่าส่วนมากเนี่ยเป็นด้านของลิเวอร์พูลที่ทำผลงานนะก็น่าจะดีกว่าในจากสองสามเกมที่ผ่านมาเจอมาเป็นลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะทั้งหมดเลยนะฮะและก็ในเกมล่าสุดสำหรับเบิร์นลี่นะผมก็ไปแพ้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงไปที่สามประตูสองในผมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในผมโดนนาทีบาปโดนทางด้านของอ่าเฟอร์นันเดสนั่นเองนะผมที่อ่าจุดโทษเนาะส่วนทางลิเวอร์พูลเนี่ยผลงานและผมลีกที่เปิดมายังไม่เคยหลุดแพ้ให้กับใครเลยนะผมจากสองสามเกมที่ผ่านมาชนะอาร์เซนอลในเกมล่าสุดและก็ไปเอาชนะนิวคาสเซิลนะผมไปอีกสามประตูสองนะสำหรับผลงานสำหรับลิเวอร์พูลก็ถือว่าดูดีอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะฮะและก็สำหรับความพร้อมของเกมวันนี้ก่อนที่ลงสนามนะผมสำหรับลิเวอร์พูลกุนซือทางด้านของอาร์เนสล็อตนะครับผมหน้าเป้าก็เป็นทางด้านของอ่าเอกิติเก้นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมส่วนอ่า กองกลางลูกวันนี้มีด้านของโมซาร่านะครับผมและก็ไคฮาแวร์ตและก็ทางด้านของกักโปในวันนี้ก็ถือว่ายังครบเครื่องกันอยู่นะฮะส่วนทางเบอร์ลี่นะผมหน้าเป้าก็เป็นด้านของฟาสเตอร์นะครับผมวันนี้นะผมพร้อมที่จะทำประตูช่วยสำหรับเบอร์ลี่เองเนี่ยเพราะฉะนั้นสำหรับคู่แรกวันนี้ผมยังมองว่าเบอร์ลี่เนี่ยผมเกมรับช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ในของสำหรับลิเวอร์พูลวันนี้บอกเลยว่าอย่างน้อยวันนี้สองประตูต้องยืนได้นะสำหรับคู่แรกวันนี้มองลิเวอร์พูลได้นะฮะส่วนคู่ที่สองในผมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมสำหรับเกมคู่นี้โอ้โหบอกเลยว่าน่าจะมันแน่นอนนะครับผมและก็วันนี้ต้องบอกไว้เลยว่าสำหรับทางด้านของแมนซิตี้เนี่ยนะผมเสริมทัพมาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแกร่งเหมือนกันนะครับผมสำหรับหน้าเป้านี้ก็เป็นด้านของเออร์ลิงฮาแลนด์เหมือนเดิมและผมซินว่าออกาบ๊อบเนี่ยผมโดกูก็ถือว่ายังครบเครื่องกันอยู่นะครับผมสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมวันนี้ก็เป็นด้านของเซ็กซี่นะครับผมยืนหน้าเป้าวันนี้นะผมส่วนกลางรุกก็จะมีทางด้านของอ่า เอโมโมยิงคู่ด้านของเฟอร์นันเดสเนี่ยครับวันนี้ก็ถือว่าครบเครื่องเหมือนกันแล้วส่วนกองกลางก็มีไมนูยิงคู่ซามิโลส่วนด้านขวาเป็นด้านของมาสลาอุยส่วนด้านซ้ายเป็นดอกูเนี่ยครับผมและก็สภาพความพร้อมตัวบาดเจ็บวันนี้ก็ เมสันเมาส์ยังไม่หายจากบาลและทางของแมวเทอุดกุนยาในหส่วนทางด้านของซิตี้วันนี้บาดเจ็บเพียบเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้ซิตี้เป็นการได้เปรียบเล่นบ้านของตัวเองยังไงเป๊ป กวาร์ดิโอลาวันนี้ยังไงก็แก้เกมไม่หน่อยนะสำหรับคู่สองวันนี้ให้มองสำหรับทางด้านของซิตี้ได้วันนี้สบายหน่อยเลือกแบบเรือใบสีฟ้าเนาะส่วนคู่สามในวันนี้ขยับไปดูสำหรับทางด้านของอาตาลันตากันหน่อยนะครับผมวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเรเช่นะฮะสำหรับเกมคู่นี้เนี่ยเราต้องบอกไว้เลยว่าส่วนมากเลยจะเป็นทางของอาตาลันตาเราที่ทำผลงานได้ดีกว่าถึงแม้ผลงานในบ้านหรือว่าในลีกช่วงนี้จะไม่ดีก็ตามแต่ผลงานเจอกันมาเนี่ยค่อนข้างที่เป็นเกมแพ้ทางกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเลเช่ก็มีปัญหาจากเกมรับอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคู่ที่สามวันนี้ไม่ต้องคิดมากรายการให้มองทางด้านของอาตาลันตาวันนี้สองประตูยืนพื้นได้นะฮะส่วนคู่ที่สี่นะครับผมสำหรับทางด้านของ เอ ซี มิลานนะครับผมวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของโบโลญญานะครับผมสำหรับเกมคู่นี้โอ้โหต้องบอกไว้เลยว่าทางด้านของอ่าเอซีมิลานเนี่ยค่อนข้างทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมเจอกันมาจาก สองสาม เกมที่ผ่านมาเนี่ยส่วนมากเลยจะเป็นด้านของเอซีมิลานทำผลงานได้ดีกว่าในเกมล่าสุดก็เป็นเอซีมิลานเอาชนะไปได้สามประตูหนึ่งในลีกของตัวเองนี่ครับผมและก็ไปเจอกันฟุตบอลถ้วยแพ้ให้ทางด้านของโบโลญญานะครับผมวันนั้นไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมเบียดกันไปนิ่มๆส่วนผลงานเอซีมิลานในบ้านของตัวเองเนี่ยก็ถือว่าไว้ใจได้อยู่แล้วส่วนทางด้านของโบโลญญาออกไปเยือนเนี่ยไม่ค่อยจะดีเนี่ยผมจากสองสามเกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะเพียงเกมเดียวในเกมแรกก็นอกนั้นหลุดแพ้ไปทั้งหมด สามสี่ เกมเลยในเกมผมยังมองว่าสำหรับทางด้านของโบโลญญาในครับวันนี้ไม่น่าจะต้านทางด้านของ เอ ซี มิลานไหวเพราะฉะนั้นสำหรับคู่ที่ห้าวันนี้ให้มองทางด้านของ เอ ซี มิลานนะฮะส่วนคู่ที่ห้าแล้วผมขยับไปดูลาลิกาสเปนกันหน่อยนะครับผมสำหรับทางด้านของเลบันเต้นี่ครับผมวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเบติสนะฮะสำหรับเรอัลเบติสเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะผมที่ผมชื่นชอบมากเนี่ยผมสำหรับสามเกมที่ผ่านมาเจอกับทางด้านของเลบันเต้เนี่ยยังไม่เคยหลุดให้กับทางเลบันเต้เลยเนี่ยผมสำหรับเลบันเต้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเกมรับช่วงนี้ไม่ค่อยจะดีด้วยขนาดเล่นในบ้านของตัวเองจาก สองสาม เกมที่ผ่านมาเนี่ยยังมองหาชัยชนะยังไม่เจอเลยนะครับผมและก็ด้วยกับขุมกำลังวันนี้หลักๆเลยสำหรับเลบันเต้ขาดตัวหลักๆไปค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะผมตัวบาดเจ็บยังไม่หายเจ็บกลับมาเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะฮะส่วนเรอัลเบติสเนี่ยผมวันนี้เนี่ยแบกมาก็ถือว่าไม่ได้เยอะเกินไปนะทำเพียงแค่หนึ่งประตูก็ถือว่าดีเกินไปเต็มเชื่อว่าวันนี้เรอัลเบติสจะบุกเก็บสามแต้มกลับบ้านได้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคู่ที่ห้าวันนี้มองเรอัลเบติสได้นะฮะส่วนคู่หกคู่ท้ายวันนี้สำหรับบาร์เซโลนาในวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางของบาเลนเซียในการสำหรับบาร์เซโลนาวันนี้หลักๆเลยวันนี้จะไม่มีสำหรับทางด้านของรามีนยามาลนั่นเองเนี่ยผมเนื่องจาก วันนี้ไม่ได้ลงสนามช่วยเพื่อนด้วยในการแรกก็ผลงานสำหรับทางด้านของบาร์เซโลนาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีต่อเนื่องอยู่แล้วนะผมรวมทุกรายการเลยกระชับมิตรในลีกของตัวเองฟุตบอลถ้วยในจากสิบเกมที่ผ่านมายังไม่เคยหลุดแพ้ให้กับใครเลยนะฮะและก็สำหรับทางด้านของบาเลนเซียเนี่ยผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยจะดีด้วยในการแรกก็ในเกมล่าสุดไปเยือนโอซาซูน่าก็ติดโทษแบนไปในวันนี้ขาดตัวหลักๆไปเยอะเหมือนกันสำหรับทางด้านของบาเลนเซียวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นสำหรับทางด้านของบาร์เซโลนาวันนี้ไม่ต้องคิดมากในบ้านของตัวเองยังไงสองประตูวันนี้ ต้องยืนพื้นได้นะครับสำหรับคู่หกวันนี้ให้มองทางด้านของบาร์เซโลนานะครับผมชอบจัดขัดสวนได้ไม่ว่าการสลับหกคู่ประจำหน้าช่องวันนี้ชอบจัดขัดสวนแล้วกันเนาะและก็สำหรับใครสนใจต้องอยากเข้าข้อเรียนหรือว่าอยากลองเปิดใจดูแนวผมก็สามารถปัดขวาไปตรงทางเข้าหน้าโปรไฟล์หรือว่าละเอียดก็จะเขียนไว้ให้ครบเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอบคุณครับผม